สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นปริศนาสุดๆที่คนไทยเนี่ยอยากรู้มากๆ แล้วก็คนเขมรเองเนี่ยก็อยากรู้มากๆเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ เรื่องราวการตายของเหล่าทหารนั่นเองครับว่าฝั่งเขมรเนี่ยตายไปกี่คนกันแน่ ฝั่งไทยเราเป็นยังไงกันบ้าง จากข้อมูลณตอนนี้เนี่ยนะครับเขมรเองเนี่ยเขาเคลมออกมาน้อยมากๆเลยนะครับผมบอกว่าทหารของเขาเนี่ยตายไปแค่ห้าคนเอง โอ้โห เราคงจะเชื่อเนาะคือมันยิงกันดุเดือดมากๆนะครับผมแล้วก็ต่อสู้กันเลย ระยะเวลาการหยุดยิงมาด้วยถูกไหมนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังโดนไทยเราอะทิ้งไข่ใส่ระเบิดเข้าไปเนี่ยนะครับอีกแบบจัดเต็มเลยด้วยเครื่องบินรบนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตายห้าคนมันโม้หรือเปล่าวะอ่ะถ้ามาดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าเจ็บเนี่ยมากกว่าห้าสิบคน แล้วก็ในจำนวนมากกว่าห้าสิบคนตรงนั้นเองเนี่ยมียี่สิบเอ็ดคนที่เป็นทางฝั่งของทหารที่เจ็บนะครับผมแล้วก็มีประชาชนอะไรเจ็บเข้าไปด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยจากข้อมูลอัปเดตในวันที่ยี่สิบหกนี้เองเนี่ยตายไปทั้งหมดสิบสามคนโดยแบ่งเป็นทหารห้าเป็นพลเรือนอีกแปดเพราะฉะนั้นเองโอ้โหกองทัพมึงกองทัพเทพหรือเปล่าเนี่ยตายไปแค่ห้าคนเองมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมถ้าเรามาดูกันในโพสต์ต่างๆใน Twitter เองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าในวันที่สามสิงหานี่เองมีการโพสต์ว่าครอบครัวชาวเขมรเนี่ยตามหาทหารที่หายไป มากกว่าสี่สิบสี่คนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็รวมไปถึงมีภาพการจัดงานศพออกมาซึ่งก็พบโลงศพเนี่ยมากกว่าจำนวนห้าโลงครับพบเป็นสิบโลงนะครับผมก็คือมากกว่าจำนวนที่รายงานออกมานะครับผมตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเขมรน่ะมันบอกจำนวนน่ะไม่ใช่แค่น้อยเกินจริงนะแต่น้อยเกินจริงโคตรๆนะครับไม่ได้แค่น้อยเกินจริงเฉยๆอ่ะมันแบบพูดกันอย่างนี้มันแบบใครจะเชื่อวะเอาจริงๆคือถ้าบอกตายสักห้าสิบตายสักหนึ่งร้อยยี่สิบมันก็ยังฟังดูเชื่อได้ตายบอกตายยี่สิบเนี่ยมันยังฟังดูเชื่อได้มากกว่าพอบอกตายแค่ห้าคนเนี่ยโอ้โหมันดูจะไม่จริงเลยถูกไหมในฝั่งไทยเราเนี่ยนะครับผมก็มีการจะส่งศพทหารเขมรน่ะคืนไปฝั่งเขมรด้วยซ้ำก็จำนวนอีกหลายสิบอ่ะมันก็มากกว่านั้นเยอะแล้วก็มีรายงานออกมาว่าณบริเวณการปะทะเนี่ยนะครับผมซากศพทหารเขมรเนี่ยไม่ได้ถูกมาเก็บไปครับก็คือปล่อยให้เน่าอยู่ตรงนั้นนั่นแหละส่งกลิ่นเหม็นเน่าเฟะอะไรมาทางฝั่งไทยเนี่ยทหารไทยก็ต้องทนดมกันไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้จำนวนที่เราจะมาดูว่าจริงๆแล้วทหารเขมรตายไปกี่คนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากดูจากฝั่งเขมรเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงอย่างแน่นอนอันนี้ไม่รู้นะคนอาจจะเชื่อก็ได้ว่าอ๋อตายห้าคนก็ตายห้าคนจริงๆแต่จากการปะทะเอาหลักฐานง่ายๆแค่เห็นการปะทะแค่เห็นอะไรกันมาเนี่ยมันก็น่าจะมากกว่าห้าคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อมูลจากฝั่งเขมรที่เราได้รายงานไปเนี่ยนะครับผม มันมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเราไม่เชื่อข้อมูลฝั่งเขมรล่ะเรามาดูข้อมูลฝั่งไทยนะครับข้อมูลฝั่งไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นข้อมูล Official ออกมาแต่มีการประเมินกันหลากหลายสำนักข่าวแล้วก็หลากหลายแหล่งที่มานะครับมีตั้งแต่แบบเป็นหมื่นเลยซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมสำหรับสเกลการต่อสู้ที่มันเกิดขึ้นถ้าทหารจะตายเป็นหมื่นเนี่ยมันต้องรบกันเป็นเดือนนะครับอันนี้พูดเลยว่าต่อให้เราจะทิ้งระเบิดอะไรไปเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ครับแล้วก็อีกหนึ่งแหล่งข่าวที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกจะเชื่ออันนี้กันมากๆแล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากๆว่ามีการรายงานออกมาว่าทางกองทัพเขมรเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วพบยอดทหารหายไปจากหน่วยเนี่ยราวๆ หกพัน กว่าคนนะครับผมมีหน่วยรบพิเศษที่เป็นหน่วยองครักษ์ฮุนเซนอย่าง บี เอช คิว เนี่ยเสียชีวิตราวๆเจ็ดร้อยคนนะครับตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าก็ยังเป็นตัวเลขที่ดูจะเยอะไปอยู่นะครับผมคือจริงไม่จริงไม่รู้แหละมันอาจจะเยอะเท่านี้ก็ได้แต่ดูจากสเกลการปะทะเนี่ยนะครับถ้าเทียบจากสงครามในรัสเซียเองหรือว่าสงครามในอิสราเอลเองอย่างเงี้ยนะคือมันไม่ได้ฆ่าคนจำนวน หกพัน คนได้เร็วขนาดนั้นนะครับในการปะทะที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นทั้งคืนก็จริงแต่มันคงไม่ได้เป็นการส่งคนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแบบตายแล้วก็ส่งใหม่ส่งใหม่ส่งใหม่ไปเรื่อยๆหรอกถูกไหมมันมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับคือถามว่าไอ้ตรง หกพัน คนนี้เป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าถามตัวผมเองแล้วกันผมคิดว่าเป็นไปได้น้อยนะครับอีกแหล่งข่าวนึงที่ดูจะน่าเชื่อถือกว่าเนี่ยก็คือบอกว่าเจ็บเนี่ยราวๆ สามพัน กว่าคนนะครับผมตรงนี้ผมคิดว่าถ้าถามผมเองนะอันนี้เป็นตัวเลขที่ดูจะน่าเชื่อถือที่สุดเพราะว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นหลายจุดแล้วก็กินเวลาหลายวันอยู่เหมือนกันแล้วก็มีการต่อสู้ที่ไม่ได้ถูกรายงานขึ้นมาเยอะนะครับผมแต่จริงๆอ่ะ สามพัน คนก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเอาแบบ make sense เนี่ยจากการต่อสู้ที่บอกว่าสู้กันมาทั้งคืนในหลายๆจุดแล้วก็โหพยายามจะยึดที่ให้ได้แต่ไทยเราก็สาดอาวุธเข้าแบบจัดเต็มเลยถูกไหมมีการทิ้งระเบิดการยิงระเบิดอะไรกันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่รถถังปืนครกหรือแม้แต่เครื่องบินรบเองก็ตามผมคิดว่าจำนวนถ้าบอกว่าสองร้อยเนี่ยมันอาจจะดูน้อยไปนะครับผมคือมันมันมันคงจะตายมากกว่านั้นแหละถูกไหมแบบว่าอาจจะโดยรวมเจ็บสัก หกพัน คนเนี่ยเชื่ออยู่เจ็บสัก สามพัน คนตายพันคนก็ยังเชื่ออยู่แต่ถ้าบอกว่า ตายหมื่นคนเลยเนี่ยผมคิดว่าถามผมเองนะพูดด้วยความที่ว่าเราเองอยู่ข้างไทยอยู่แล้วแล้วก็ไอ้เขมรเนี่ยบอกว่าห้าคนมันไม่จริงอยู่แล้วแต่บอกว่าหมื่นคนเลยอ่ะผมคิดว่ามันเชื่อได้ยากครับก็เลยคิดว่า จริงๆตัวเลขเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆสัก หนึ่งพัน ถึง สี่พัน คนแล้วกันคิดว่าไอ้แหล่งข่าวที่บอกว่าตายประมาณ สามพัน เนี่ยน่าจะน่าเชื่อถือที่สุดแล้วเพราะไอ้ระเบิดที่เราคิดกันเนี่ยทิ้งไว้ตุ้มอ่ะสมมติพังไปตึกนึงอย่างเงี้ย พังไปแบบอาคารนึงอาคารนึงอ่ะมันไม่ได้แปลว่าทหารจะกระจุกตัวแบบทุกอนูนิ้วของอาคารถูกไหมมันอาจจะอยู่ในตอนนั้นเนี่ยร้อยคนอ่ะก็ตายไปร้อยคนอาจจะตาย สามสิบ สี่สิบ เจ็บอีกห้าสิบ อะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบโอ้โหทิ้งระเบิดทีเดียวตุ้มหายไปเลยพันคนมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมคือเวลาทิ้งระเบิดเนี่ยมันตายกันสักยี่สิบ สามสิบคนตายร้อยคนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าปะทะกันหลายวันปะทะกันต่อเนื่องแล้วก็มีการทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องเองเนี่ยคิดว่าจำนวนที่ดูน่าจะเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยนะครับผมน่าอยู่ที่หลักพันต้นๆครับแบบว่าไม่เกิน ห้าพัน จะเป็นแบบ สามพัน สองพัน หนึ่งพัน อันเนี้ยแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเพราะว่าถามว่าในเมื่อเขมรไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาไทยเราก็มีการประเมินจากหลายแหล่งซึ่งแน่นอนแหละมันไม่ได้มีใครไปนั่งนับจำนวนศพอะว่าแบบอันนี้หนึ่งอันนี้สอง สาม สี่จนหาศพทั้งหมดมาได้แน่นอนในในการปะทะเหล่านี้มันต้องมีศพที่สูญหายมันต้องมีจำนวนที่ขาดตกไปอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่าถ้าถามตัวของผมนะผมคิดว่า อัตราการเสียหายก็อยู่ที่ราวๆนี้แหละประมาณ สามพัน คนแล้วกันนะครับอาจจะมากน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่แต่คิดว่าถ้าบอกว่า เจ็ดพัน คนหมื่นคนเลยไหมผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ถ้าบอกว่าห้าคนเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหให้ตายก็ไม่เชื่อครับถ้าผู้ชมคิดว่ากี่คนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาละกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ